สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบม GOT เซเว่น นะคะวันที่ สิบสอง เมษายน คุณเมอร์เดอร์บีทที่เคยทำเพลง Ride or Die กับแบมแบมได้ลงภาพที่ถ่ายกับแบมแบมตอนอยู่ที่อเมริกาด้วยนะคะแบมแบมเองก็มา repost โพสต์ของคุณเขาด้วย รวมถึงคุณไคเรโนศิลปินและนักแต่งเพลงฝั่งอเมริกาก็ได้มาลงภาพที่ถ่ายกับแบมแบมด้วยเหมือนกัน และวันนี้นะคะ คุณแดนเพื่อนและพี่ของแบมแบมที่อเมริกาได้ลงภาพและวิดีโอตอนอยู่อเมริกากับแบมแบมเมื่ออาทิตย์ก่อนออกมาให้ชมกันอีกด้วย มีบอกด้วยนะคะว่ารู้สึกดีที่ได้ใช้เวลากับแบมแบม และก่อนหน้านี้นะคะแบมแบมก็ได้มา retweet โพสต์ของทางเชสเซนเตอร์ที่ทางเชสเซนเตอร์ได้ลงวิดีโอ ตอนแบมแบมไปเยี่ยมชมสนาม แล้วก็ทักทายกับทีมนักบาส Golden State Warriors จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ